โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับ map No Checkpoint Difficulty Chart Obby กันนะครับ และนี่ก็คือ map ของผมเอง โอเค นี่ map ของผมก็จะมีประมาณนี้ gameplay ก็ obby ทั่วไปเลยฮะ แต่ที่มันไม่เหมือนกับ map อื่นก็คือมันไม่มี checkpoint ฮะ ใช่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงด่านสุดท้ายมันจะไม่มี checkpoint save ตามด่านฮะ มันเรามาแข่งจัดอันดับนี่ อันดับตารางก็ประมาณนี้เลย ส่วนผมก็อยู่อันดับเจ็ดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้า stage นะ ใครที่อยากเล่น map ผมก็ อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมแบบ obby ของผมก็จะเป็นการแบบแข่งขันกันว่าใครไปไกลมากที่สุด ใครที่อยากเข้ามาแข่งด้วยก็แข่งเล่นๆนะ ก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้ ไปรับชม gameplay กันได้เลยครับผม โอเค หวังว่าเราจะไม่ตุยนะ อืมหวังว่าเราจะไม่ตุยตั้งแต่แรกเนาะ เนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ มีแต่ลงมีแต่ซ่อน ซ่อนอยู่ตรงหลังตู้ไป เราเริ่มกันเลยดีกว่า ส่วนอันนั้นก็นั่นแหละ ยังไม่ได้เอาออก ช่วงแรกก็มันไม่ค่อยมีอะไรมาก มันเป็นด่านง่ายๆอ่ะ ด่านง่ายมันไม่มีอะไร มันก็เป็นพื้นฐาน obby สำหรับ player ผู้เล่นใหม่ของเรานั่นเอง มันก็ความยากก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ต้องรอนิดนึง รอให้มันมาแล้วก็ส่งเราไปทางนู้น แบบนี้เลย อันนี้ก็รอ แล้วก็ไปตาม โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เด้ง ใช่ อันนี้ก็สไลเดอร์ โอเค ด่านยี่สิบ หนึ่งระดับจะมีอยู่ประมาณยี่สิบ stage นะฮะ ผ่านปุ๊บเราก็จะได้เหรียญตามา อันนี้ผมไม่ได้เพราะว่าผมก็เล่นผ่านมาแล้ว เราอยู่ easy ละ โอเค งั้นก็ไปกันต่อ บางด่านผมก็จะไม่ spoil นะฮะ ก็จะปล่อยให้คาใจไป ถ้าอยากรู้ว่ามันผ่านยังไงก็มาผ่านเอาเองดีกว่า มันจะได้แบบท้าทายท้าทายหน่อย โอ้ อันนี้ยากไปเลี้ยวซ้ายดีกว่า พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นแต่ทำไปแล้ว เออ พูดเล่นแต่ฉันทำไปแล้ว เย้ แบบนี้ทุกคนก็เล่นได้นะฮะ รอก่อน <laughs> ไอ้ด่านยี่สิบเก้าเมื่อกี้คือด่านขวัญใจของแบบคนที่เข้ามาเล่นใหม่ แทบจะทั้งหมด คือตกตกหมดเลย มีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่ไม่ตกไอ้ด่านยี่สิบเก้าส่วนมากเขาจะตกกัน โอเค ด่านนี้ฉันไม่ spoil ให้หรอก อยากผ่านก็มาผ่านกันเอาเองอัดแทแดน ตอนนี้เราก็มาถึงด่านสี่สิบที่เรียบร้อยนะ โอเค เราก็มาถึงด่านสี่สิบเอ็ดที่เรียบร้อย ส่วนตอนนี้ Little Bear อยู่สิบแปด ส่วนตูนอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้ว ส่วนผมตอนนี้อยู่สี่สิบแปดเนาะ leaderboard เมื่อกี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบหกมา เราจะแซงให้ได้ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ ปักปักปักกักคึกคึกโอเคด่านนี้ก็จะเป็นด่านจับเวลาแค่ยี่สิบห้าวิยังไงทุกคนก็น่าจะผ่านได้อยู่ละด่านง่ายๆแต่ด่านนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า part มันเป็น part damage และ damage น้อยก็จริงแต่ถ้าโดนมากเข้าให้ก็นั่นแหละแตกกำลังคิดอยู่ว่าจะหาเพลงอะไรฟังดีเพื่อเพื่อเอามาร้องเพลงในไลฟ์ได้ลบแบบหลบลิขสิทธิ์ร้องเพลงแบบหลบลิขสิทธิ์ โอเคเนี่ยคือตัวอย่างว่าจะหาเพลงฟังแต่ลืมดูทางเรียบร้อยตก สวยพี่สวยแก้ตัวแก้ตัวรอบนี้ไม่พลาดแน่นอนรับประกันหวังว่าจะไม่ตกเป็นรอบสองหวังอย่างเดียวอย่าตกเป็นรอบสอง โอเคตอนนี้เราก็ผ่าน normal มาละต่อไปก็ hard มาเรามาลุ้นกันดีกว่า เวลาเราอยากแบบดูด่านข้างบนว่ามันเป็นเป็นยังไงเราก็ดู spectate คนอื่นได้เนาะตรงลูกกล่องว่าด่านข้างบนมันเป็นยังไงบ้างว่ามันยากแค่ไหนด่านทั้งหมดในเกมนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบอนาคตอาจจะเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้ถึงจะยังไม่มีคนผ่านก็อาจจะเพิ่มเข้ามาอยู่นะตอนนี้พยายามแบบปรับสมดุลด่านทั้งหมดอยู่นะตอนนี้ถ้าด่านไหนยากก็ว่าจะเข้าไปปรับให้มันดูแบบง่ายในระดับนั้นเออลืมไปว่าไอ้ด่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม nerf นะถ้าตูนฟังอยู่น่าได้ยินนะนะเซโนเนทารามาเอ็นนาบุชไนเตเตมีนายมาโดโดกีดาโตบัตเตใจเย็นนะตูนตูนใจเย็นนะ save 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 ต้องเป็นสงบสติแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่แล้วก็มาทำให้สถิติดีกว่าเดิมมากขึ้นนะนะかないけできてこしりがくれまえにあやしておしたい six seven เดี๋ยวว่าต้องมาแก้ไอ้เรื่องแบบไอ้แต่ละด่านมันต้องทำไงบ้างบางด่านไม่ได้เขียนบางคนเผื่อไม่เข้าใจเราก็ต้องมาแก้ไข กับตกไอ้ด่านที่แบบกลัวตกมากที่สุดก็เป็นไอ้ด่านนี้แหละร้อยเจ็ด กับไอ้ตรงเนี้ย ถึงจะเป็นบันไดก็เถอะ มันก็กลัวตกเหมือนเดิมอะโคตรน่ากลัวน่าเป็นด่าน challenging ที่ กลัวที่สุดแล้วมั้ง วันนี้ฉันจะ top หนึ่ง วันนี้ฉันจะ top หนึ่งให้ได้ถึงจะเป็น map ตัวเองก็เถอะแต่ฉันก็จะ top หนึ่งเอ้ยผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ผมไม่โกงนะ map ตัวเองอะ intense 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 ไม่ไม่รู้ทำไมต้องเรียกแบบนี้ด้วย intense อันนี้มันก็เริ่มยากขึ้นละมีทั้งแบบเกาะกระโดดเกาะกระโดดนู่นนี่นั่นไม่รู้มันเรียกอะไรบ้างปกติเล่น obby ผมก็ไม่ได้ศึกษาส่วนมากมีแต่ดูดูดู ไอ้ด่านที่มันไม่ควรพลาดมันดันพลาดไอ้เจ๋งนะไอ้ด่านที่มันไม่ควรพลาดมันดันพลาดอ่ะ เออแปลกยันไลซูโนเนโมอาชิโนมามากุรุกุ ตาโยโนโก ฮะ โซลามาโฮชิกาฮิโกกุกากายา ถ้ามันอยู่นู่น แล้วเราจะไปไงอะแล้วมันอยู่นู่นแล้วฉันทำอะไรได้บ้างน่าจะทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่อะ ยิ่งเล่นยิ่งยิ่งเสียวอะแบบยิ่งสูงยิ่งเสียว อะไรประมาณนั้น ถึงคำกันดูแปลกๆหน่อยแต่มันก็เรื่องจริงอะ คือแบบตอนนี้คือเสียวอย่างเดียวเสียวแหลก แหลกสไปค์อืม อันนี้ต้องรีบไปนิดนึงถ้าพลาดไม่แต่จังหวะเดียว หุ้นเราแบบอาจจะตกลงไปแบบด้านล่างเลยก็ได้เราต้องรีบแบบขายอะไรวะถ้าเราแบบกระโดดช้าไปเราก็ตก ใช่ต้องระวังนิดนึง อย่าปุ๊บกระโดดปั๊บแบบนั้น ขนาดเป็นเจ้าของแบบยังกลัวเอาดิ ขนาดเจ้าของแบบยังกลัวเลยไอ้แบบเนี้ย เจ้าของแบบยังกลัวที่คนอื่นนี่จะไม่เหลือ ที่จริงว่าไอ้ด่านเนี่ยมันควรกระโดดไปนะเอาจริงแต่นี่แบบเนิร์ฟให้ ลองเลยลองไม่ได้คนนอน โทษทีโทษที โทษทีโทษทีใครที่ดูอยู่โทษที มันน่าโมโห มันติด มันติดอ่ะมันติดมันติดมันติดไอ้ ติด โทษทีที่ทำให้ตกใจครับขอโทษขอโทษ จะตุย